บอกว่าคืนรถค้างค่าเช่าซื้อรถเสร็จแล้วโดนฟ้อง อีกฝั่งหนึ่งบอกว่าถ้าคืนรถนะ เรื่องจบเลย เดี๋ยวถอนฟ้องแบบนี้เชื่อได้ไหม จบจริงหรือเปล่า เดี๋ยวเรามาเฉลยกันค่ะ ก่อนอื่นฝากกดหัวใจและกดติดตามให้คุณฉัตรหน่อยนะคะ จริงบางส่วนค่ะ เพราะเขาอยากให้คุณคืนรถเขายิ่งโดนฟ้องกรณีที่แบบค้างค่าเช่าซื้อ แล้วปรากฏว่าคุณไม่มีรถคืนอาจจะแบบเอาไปหมุนต่อไปจำนำรถหายไปแล้ว หรือเป็นกรณีที่คุณมีรถคืนแหละ คราวนี้ถ้าเกิดคืนรถไปแล้วเนี่ยเขาถอนฟ้องตามที่พูดจริงนะคะ เพียงแต่อาจจะบอกไม่หมดค่ะ เพราะพอถอนฟ้องไปเสร็จแล้วเขาก็จะเอารถไปขายทอดตลาด แล้วกลับมาฟ้องใหม่ เรียกค่าขาดราคาที่ขายได้ไม่เต็มตามจำนวนเงินค่าเช่าซื้อทั้งสัญญานะคะคำถามคือ เฮ้ย แล้วควรจะทำยังไงล่ะ อย่างแรกเลยก่อนที่จะปล่อยเขาถอนฟ้องเนี่ยนะคะ ให้ทำเป็นหนังสือไว้นะ ถอนฟ้องโดยเด็ดขาด ไม่มีเงื่อนไข เซ็นให้เรียบร้อยว่าจบจริง จะไม่เรียกร้องอะไรอีกแล้ว และอย่างที่สองถ้าไม่แน่ใจนะคะ ควรหาที่ปรึกษาผู้เชี่ยวชาญค่ะในการร่างหนังสือ หรือให้คำปรึกษาทางกฎหมายนะคะ จะได้ไม่เสียทั้งเงิน ไม่เสียทั้งรถ ถ้าใครเห็นว่าความรู้นี้มีประโยชน์อย่าลืมกดแชร์นะจ๊ะ วันนี้ไปก่อน บ๊ายบาย